ธันวาคม สนุกสุดมันกับเหล่าฮีโร่ ทุกวันจันทร์และอังคาร
พ่อจะไปเอามันมาเดี๋ยวนี้หมอช่วยลูกไม่ได้ และแม่คิดว่าจานบินช่วยทำให้เธอท้อง
พบกับชะตากรรมของครอบครัวเคนที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายโดยไม่รู้สาเหตุ Smallville ซูเปอร์แมนแห่ง Smallville ทุกวันพุธและพฤหัสบดี
และกำลังตรวจสอบทุกคนที่ทำงานในตึกวันที่เธอหายตัวไป
หายไป
เขากำลังเผาภาพของดอนน่าเรโน
พบกับเรื่องราวเหนือจินตนาการ คดีปริศนาที่ฆาตกรไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่มันคือปีศาจ กลิม นักล่าแห่งเทพนิยาย ทุกวันศุกร์และเสาร์
ฉันชื่อเดฟนี่ นี่ตามฉันมาทำไม
ผมจะคงเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
เธอมองไม่เห็นผมเนธาน ไม่มีใครเห็นเว้นแต่คุณ นายจะทำผิดพลาดเหมือนฉันไม่ได้ หมายความว่าไง
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพลังพิเศษที่หลายคนครอบครองนำพาหายนะมาสู่โลก Heroes พลังเหนือมนุษย์ ทุกวันอาทิตย์
ฉันอยากให้แน่ใจ100%ว่าไอ้นี่จะไม่ได้เห็นวันใหม่อีกนะคะ
พบกับปฏิบัติการตามล่าวัตถุโบราณของสองเจ้าหน้าที่ลับ Warehouse 13 ขุมทรัพย์กาลเวลา สนุกเต็มอิ่ม ตลอดเดือนธันวาคม ทางช่องฮีโร่ Good TV โทร 020263399